สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก พฤษภาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เย็นวันหวยออกนะครับ ใครถูกหวยรวยเงินบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเนาะ วันนี้ใครดวงดีหรือไม่ดวงดียังไงก็ทักทายพูดคุยกันได้ วันนี้ผลหวยออกนะครับเนาะ ผลหวยออก ผลหวยออกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ประกาศมานะครับเนาะ ดีใจมากเลยบ่าวสารคาม สองตัวล่างนะครับ หกศูนย์ สามตัวบนก็หกเก้าศูนย์นะครับ หกศูนย์ กับหกเก้าศูนย์ ศูนย์บนศูนย์ล่างเลยครับเนาะ มาตามคาดเลย บ่าวสารคามพูดอยู่ว่า วันนี้ศูนย์น่าจะมาแน่ๆไม่น่ารอด จริงๆนะครับเนาะ จริงๆด้วย ใครถูกหวยดีใจด้วยนะครับเนาะ มาดูแนวทางก่อนนะครับเนาะ แนวทางบ่าวสารคาม หวยคำนวณนะครับ หวยคำนวณบ่าวสารคาม ให้บนล่างวิ่งเจ็ดวิ่งห้า ห้ารองเจ็ดนะครับ วิ่งเจ็ดรองห้า ไม่เข้านะครับเนาะ จับคู่ให้หกคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับ แล้วก็หกคู่นี้ไม่ทำงานร่วมกันที่ เจ็ดเก้า ห้าเก้า แต่คาดว่ามาไม่ถึงแน่นอน ชุดกันอยู่ในชุดหกคู่แน่นอน ผิดคาดนะครับเนาะ เข้าออกผ่ากลาง หกศูนย์ เสียดายมากนะครับ แต่โชคดีนะครับ ไปเข้าเลขฝันบ่าวสารคามเต็มๆเลย โชคดีมาก ถ้าใครเมื่อเช้าถ้าใครฟังอยู่ ถ้าใครสายคอเลขฝันนะครับเนาะ คงจะได้นะครับเนาะ สายเลขฝัน มาได้ทั้งบนทั้งล่าง มาจริงๆครับเต็มๆเลย ดวงดีมากครับเนาะ โชคดีมาก เลขคำนวณไม่เข้าจะได้เลขฝันนะครับเนาะ ใครถูกหวยก็ดีใจด้วยนะครับ ใครถูกหวย ใครไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ โชคดีครับเนาะ ลอตเตอรี่ยังไม่นับเลยนะกี่ใบนะเนาะ น่าจะหลายใบนะครับเนาะ ลอตเตอรี่น่าจะหลายใบ ยังไม่ทันนับเลย แล้วก็มาที่ดูว่าใครเข้ามั่งนะครับเนาะ ดูว่าใครเข้ามั่ง เริ่มที่เซียนทวีเลยนะครับเนาะ เซียนทวีสุดยอดมากนะครับเนาะ เข้าทั้งบนและล่างเลยนะครับ เซียนทวี เลขตาราง เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก นะครับ เลขตารางสามตัวแตกเลยนะครับ แนวทางเข้าออก หกเก้าศูนย์ เลขตารางก็เต็มเต็มเลย เซียนทวีจับเด่นนะครับ เด่นให้เด่นห้าเด่นศูนย์ ก็เข้าศูนย์อีกนะครับเนาะ บนล่างเด่นห้าเด่นศูนย์ เข้าศูนย์อีก จับคู่ให้นะครับ สุดยอดมาก ห้าศูนย์ ศูนย์หก เก้าศูนย์นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ ที่สำคัญตัวเน้นเลยนะครับของของเซียนทวี เข้าศูนย์หกจะเป็นตัวกลับนะครับจะเป็นตัวเน้นเลย เซียนทวี แม่นมากๆเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เดาๆแล้วน่าจะแสนแตกครับดูแล้วนะครับเนาะ ถ้ามาอย่างนี้ไม่รอดแน่ๆครับเซียนทวี แม่นมากนะครับเนาะใครตามเซียนทวีก็ดีใจด้วยนะครับใครตามเซียนทวี สุดยอดมากๆก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เซียนทวี แล้วก็ ต่อมาก็พี่ชายใจดีนะครับแม่นมากๆครับพี่ชายใจดี สองงวดติดนะครับพี่ชายใจดีบนล่างวิ่งศูนย์รองห้านะครับ จับคู่ห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์ เน้นไปที่ห้าศูนย์นะครับเนาะกับสี่ศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง หกศูนย์เข้าเต็มเต็มตรงๆครับเนาะไม่ใช่ตัวเน้นแต่ก็เข้าเหมือนเดิมแต่ที่แน่เข้า เข้าวิ่งศูนย์นะครับเนาะเป็นตัวเด่นเลยพี่ชัยใจดี วันนี้ได้เยอะแน่นอนครับเนาะ แกชอบวิ่งแกกระเป๋าหนักอยู่แล้วนะครับเนาะก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเซียนทวีไอเซียน ไอพี่ชัยใจดีกับเซียนทวีนะครับเนาะสองคน น่าจะได้เยอะนะครับเนาะพี่ชัยใจดีกระเป๋าหนักมากนะครับพี่ชัยใจดีแล้วก็มาที่ลุงใจดีนะครับ ลุงใจดีวิ่งบนล่างวิ่งสามรองเก้านะครับ ก็เข้าเก้า เข้าเก้าบนนะครับเนาะแต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับ แกบอกให้เน้นล่างเลยครับเนาะบนก็ธรรมดาแกมั่นใจล่าง จับคู่ให้สามห้า สามหกสามเจ็ดสามเก้านะครับ โอ้เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดไม่มีเก้าศูนย์นะครับเสียดายมาก เข้าตัวเลขเด่นนะครับเนาะเข้าตัวเลขวิ่ง แนวทางเข้าออกหกเก้าศูนย์นะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะแต่เลขเซียนเอลุงใจดีนะครับ ถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ทำงานนะครับเนาะเลขวิ่งก็ยังทำงานผิดน้อยนะครับผิดน้อย ผิดน้อย แล้วก็มาที่ เซียนใจดีนะครับ เซียนใจดี วิ่งบนล่างวิ่งศูนย์รองสอง เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะเข้าตัวเด่นเลย วิ่งศูนย์รองสองเข้าตัวเด่นเลยจับคู่ให้ เข้าตัวเน้นอีกต่างหากนะครับ จับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เน้นเลยนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด สมกับเซียนใจดีบอกว่างวดนี้ได้เฮแน่นอนได้เฮจริงๆนะครับเนาะเซียนใจดี แม่นมากๆนะครับเนาะตัวเน้นเลย ใครตามเซียนใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วย เลขแปดคู่นี้สุดยอดครับเนาะเซียนใจดีก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับเนาะถึงจับคู่ไม่เข้า ก็คล้ายๆพี่ชัยใจดีนะครับ เลขวิ่งก็ยังทำงานนะครับเลขวิ่งก็ยังทำงานเหมือนเดิม น้อยนะครับที่จะหลุดแบบ ทั้งเลขวิ่งทั้งอะไรก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี แต่ว่า หลุดน้อยนะครับเนาะหลุดน้อย แล้วก็มาที่ พี่ชายใจดีนะครับพี่ชายใจดี พี่ชายใจดีเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะงวดนี้หลุดอีกนะครับเนาะหลุดอีก ชุดบนอย่างเดียวนะครับหลุดครับเนาะแนวทางเขาออกหกเก้าศูนย์พี่ชายใจดีให้เก้าศูนย์มานะครับตรงๆเลย หลุดสองงวดซ้อนนะครับเนาะงวดที่แล้วก็หนึ่งหกเก้าศูนย์พี่ชายใจดีบอกว่า ถ้าหลุดงวดนี้ก็ไม่ไม่ลงนะครับเนาะไม่ลงแล้วเพราะมันเยอะคู่มากโอกาสพลาดเยอะนะครับเนาะสิบห้าคู่ไปกับสามสิบ ส่วนท่อนล่างเลขล่างก็เอาอยู่นะครับเนาะบนล่างท่อนล่าง แปดคู่ไปกับสิบหกคู่เอาอยู่นะครับเอาอยู่ แต่ท่อนบนพลาดสองงวดซ้อนนะครับเนาะสองงวดซ้อนเลย ก็ไม่เป็นไรครับ มีเข้ามีหลุดครับเนาะพี่ชัยดีว่างวดนี้ลองดู ถ้าไม่เข้าก็ ถ้าเอาไม่อยู่ก็ พักนะครับเนาะพี่ชัยใจดีก็ฝากบอกมาก็ตามนั้นนะครับเนาะ ตามพี่ชัยใจดีเลย ส่วน เอฟ ซี ใจดีบนล่างนะครับเนาะวิ่งห้าตัวเดียว ไม่เข้านะครับเนาะพี่ชัย เอฟ ซี ใจดี วิ่งห้าตัวเดียวจับคู่เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้านะครับเน้นที่เก้าห้าเลย เลขน้อยคู่นะครับ เอฟ ซี ใจดี เลขน้อยคู่งวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ดเต็มๆนะครับงวดนี้ให้ห้ามาตัวเดียว ไม่เป็นไรครับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วน เข้าเกือบทุกคนนะครับเนาะ ของงวดหน้าใครไม่ถูกก็งวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะลุ้นกันใหม่ ส่วนใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับเนาะถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่านะครับเนาะ ถูกจากสำนักไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องถูกกับ เซียนทวีหรือว่าพี่ชายใจดีหรือว่าบ่าวสารคาม หรือว่าเซียนใจดีก็แล้วแต่นะครับขอให้ถูกเป็นพอนะครับดีใจด้วยกับทุกคนนะครับเนาะ ใครไม่ถูกงวดหน้าว่ากันใหม่เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ คนดีคนถูก ดีใจด้วยคนไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมงวดหน้าแก้ตัวใหม่นะครับ ก็ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ใหม่ ก็สวัสดีครับ